ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เกม Roblox กันใน map Piggy นั่นเอง วันนี้จะไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็จาก part ที่แล้วที่เราเนี่ยไป อยู่ในแคมป์แล้วอยู่ๆแล้วอยู่ๆ เราก็วูบอ่ะเราไปช่วยคนที่ชื่อว่าบันนี่ เฮ้ยนายตื่นได้แล้ว เออเออที่มันที่ไหนอ่ะ ก็คือประมาณว่า เหมือนเราเนี่ยจะวูบ น่าจะเป็นอาการของการหมดแรงเพราะว่า เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้พัก แต่ผมต้องไปถ่ายปกคลิปอีก โอเค แบบนี้ ว่ามันยากแน่นอนเลย แล้วผมต้องเก็บกระดาษโน้ตด้วย โอ้ละอย่า panic อย่า panic you not panic อย่า panic แต่ก่อนที่จะ panic อะมีคำถามมากมายอยู่ในหัว ก็คือ ของนี้ยังจำเป็นหรือเปล่า มันจำเป็นแหละไม่งั้นมันคงไม่มี ผมว่ากุญแจสีเหลืองคงยังไม่ต้องการตอนตอนนี้ เฮ้ยอันนี้ เก็บโน้ต อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมา เอ้ยแต่เหมือนผมจะเจอไม้โอเคจำไว้ โอ้ยไม่ต้องจำแล้ว นี่ โอ้ยมันใกล้เกินไปใกล้เกินไปนี่ไงปิดนี่ ขอหน่อย เดี๋ยวมาปิดทาง โอเค นี่ไง เอือ อ่าอันนี้คือผมไม่สบาย โอเค เราได้รู้แล้วนะ คือผมเป็นคนที่ถามว่ากลัวผีไหม ผมจะกลัวในที่มืดอะ แล้วอย่างคือพิกกี้เนี่ย มันไม่ค่อยมีเพลงไง ตอนมันไม่มีเพลงแบบสยองขวัญอะ หลักๆคือเพลงมันจะขึ้นตอนที่เราไปเจอพิกกี้อะ โอเค เหมือนกับว่าเราแค่อาจจะต้องการกุญแจขาวแล้วก็ค้อน แต่เหมือนสิ่งที่เพิ่มมาคือคีย์การ์ด มิสเตอร์พีเขาไปอยู่ที่ไหน โอเค นี่ไม่รู้ อ่า นี่คือโรงพยาบาล โอเค กุญแจเหลืองจริงๆไม่จำเป็นเพราะว่ามันอยู่ข้างบน โอเค จำเป็นละโอเค พิกกี้ตื่นแล้ว แต่ผมต้องรีบขึ้นไปอุ้ยทำไมทำไมเสียงโคตรใกล้เลยวะ ว่าละสิ่งที่ควรปฏิบัติเลยคือ อ่ะ ตรงนี้เราควร <coughs> ให้มันมา เราให้มันมา มา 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 แม่ไม่มา ไม่มา อุ๊ย กระโดด ใกล้ใกล้ใกล้มาใกล้มาก แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดกุญแจ ไม่ใช่กุญแจเด็กคีย์การ์ด มา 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 จะล่อ จะล่อ จะล่อมา เดี๋ยว เสียเวลาว่ะวันนี้เลยโอเค ต้อง โอ้โห มือมีเยอะจังเลยวะ คีย์การ์ดสีฟ้า ถ้าจะไม่ผิดคีย์การ์ดสีฟ้าอยู่ข้างล่าง แล้วก็จำได้ด้วยว่าค้อนอยู่ข้างบน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย แคปซูลมันมีอันนี้ด้วยหลอด หลอดยา เดี๋ยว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  โอเค ไปละ หลอดยาถ้าจำไม่ผิด เหมือนมีอยู่ที่หนึ่ง โอเค ตรงนี้ต้องการค้อน เดี๋ยวผมจะแบบเอาค้อนด้วย เก็บ กระดาษ ตอนนี้เนี่ยผมไป ผมไปเก็บกระดาษ ด้วย ผมไปเก็บกระดาษ นอก นอกไมค์ แล้วจะว่าไป น้ำยานี่มัน ถ้าจำไม่ผิดค้อนมันอยู่ตรงไหนอะ แต่น้ำยานี่เหมือนผมยังไม่เคยเห็นนะ ว่ามันต้องใช้ตรงไหน โอเค ผมเจอค้อนละ โอ้ ตื่นนี่เฮ่มาก เมื่อกี้อยู่ไหนนะ นึกว่ามันจะตามมาเนี่ย โอ้อะไรกำลังใจนี่ เอ้ย แต่ ไม่ยาก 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 คือถ้าเกิดว่าผมเล่น Piggy จบถึงเรื่อง อาตามที่ผมพูดคือผมจะไปเล่นแบบแฟนเมด แต่ต้องเป็นแบบเนื้อเรื่อง เฮ้ย ติด เออ ตรงนั้น กุญแจเหลืองไม่เอา ปิดประตูด้วย เพราะเราทราบกันดีแล้วว่ากุญแจ อ๋อ คีย์การ์ดสีเขียว ผมเห็นแล้ว แต่ว่า ไม่ได้ใช้ โอเคได้ใช้ละ เดี๋ยวมันชอบมาอะไรแบบเนี้ย โอเค ผมต้องเปิดเสียงให้สุด คือพิกกี้แต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเพลงประจำของมันนะ แต่ว่าพิกกี้ตัวนี้น่ะ เพลงเบาจัดอะ ใจเย็นในหนุ่ม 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 ขอเลยการ์ด โอ้โห กูเจอแบบ เพียบเลยอะ ปัญหาผมผมน่าติดอยู่ตรง ขวดยา โอเค มันยังตาม มันยังตาม เอ๊ะ โอเค ผมกังวลนะว่ามันจะดัก ครั้งที่แล้วมันดักลูกกูตาย เย่มากมึงอะไอ้ตัวไปมันก็ฉลาดอยู่ อย่างน้อยมันฉลาด โอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสียงเสียง มันมันเดินมันเดินใกล้จังเลยวะ โอ้มันต้องต้องใช้แบบฟุ่มเฟือยอีก มันคงเห็นปะละ โอเค ผมต้องล่อมันมา เอ ไอ อะฉลาด อุ้ย เดี๋ยวกินตูด เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหผมไม่น่าเลย ปิดไม่ได้มาใส่ เนี่ยผมขึ้นขึ้นกลับไปใหม่อ่ะ ขึ้นไปเอา เขาเรียกว่า คีย์การ์ดสีฟ้า ไม่ใช่ โอเค ผมเจอแล้ว โอเค ผมมา โอเค ไปแล้ว ไปแล้ว อย่างแรกเลยคือ อย่างแรกนะ โอ้โหมันอยู่ข้างล่าง มาตามผมอยู่ โอเคโอเคมันมันอยู่ฝั่งนั้น อยู่ฝั่งนั้น แล้วก็มันจะอยู่ห้องที่เราต้องใช้ค้อน โอเค มัน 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 มันกินของผมไปด้วย เข้ามา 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 ไอตูเข้ามา เออ อยู่ใกล้ด้วย มันคงจะให้กุญแจสีขาวผมนะ แล้วก็ผมรู้สึกว่า เออ เฮ้ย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  ไอ้หนู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกดกดกดบาทาแล้วลุง ลุง ประเด็นคือผมไม่เจอนี้ด้วย เออ เฮ้ย แคปซูลอยู่ในลุง ผมว่าลุงน่าจะเป็นด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ โอ้ย เอาไม่ เอาไม่ เอามา ไม่ได้การ ไม่ได้การ ผมไม่ได้การ ไม่ได้การ ไม่ได้การ ไม่ได้การแล้ว ผมหา ผมหาไม่เจอ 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 ผมควรใช้ ผมควรใช้ความสามารถใหม่ว่ะ ไม่น่า อาจจะซื้อ ability โอเค ลืมไปมันมีปืน เพื่ออะไร ขังมันด้วย ไม่เจออ่ะ เดี๋ยวนะ กุญแจสีเหลือง เปิดให้หมดอ่ะ อะ จะเปิดให้หมดเลย เอว โอเค โอเค เจอละ โอเค ปัญหาของผมเลยก็คือ เอาห้องนั้นอยู่นะ โอ้ย อย่างสุดท้ายแล้ว คือมัน มันอยู่ในห้องไหนอะ ข้างล่างป่ะ น่าจะข้างล่างแหละ อย่างหนึ่งเลย อย่างหนึ่งคือ ผมไม่ค่อยได้อยู่ในห้องนั้นด้วย เพราะห้องนั้นมันทางมัน <coughs> ผมเสียวตูดในตอนนั้นอะ โอเค โอเค ผมยังงงอยู่เลย อุ้ยมันมันมาทางนี้ โอเค ผมล่องหนไปละ บ๊ายบาย yes เออ เฮ้ย ขอบคุณนะ แต่เฮ้ย เดี๋ยวพวกเขาไปไหนอ่ะ เออ เขาไม่ควรทิ้งเราไปไหมนี่ เออ ผมลืม ผมลืมภาษาไทย อันนี้เราจะต้องไปอีกทางหนึ่ง เดี๋ยวเข้ามา คือแบบประมาณว่า อ๋อ ก็คือเขาจะกลับมาช่วยทีหลัง โอเค ก็คือ เดี๋ยวผมจะสรุป ตรงเมื่อกี้ก็คือประมาณว่า <coughs> คือผมอาจจะเดาผิดๆนะ แต่ว่า เท่าที่ผมคิดอะ น่าจะประมาณว่าแบบ มิสเตอร์พีอะ มัน มันจะช่วย โดยการขับเฮลิคอปเตอร์ แต่เหมือนกับว่ามันเอาเฮลิคอปเตอร์ไป ผมเชื่อว่า คำที่มันบอกว่ามันจะกลับมาช่วย ผมไม่น่า เพราะว่า ผมเห็นในเรื่องแบบนี้หลายครั้งแล้ว สุดไม่มาช่วย ผมเชื่อแบบนี้ แล้วเหมือนเราน่าจะต้องไปหาอีกทางหนึ่ง โอเค ผมขอโทษนะ เดี๋ยวบางทีทุกคนอาจจะไม่ได้ยินสิ่งที่ผมพูดไป แต่ก็ไม่เป็นไร ก็อาจจะเป็นการคาดเดาผิดๆก็ได้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ผมเล่นแบบพิกกี้ไปเรื่อยๆ ก็คอมเมนต์กันมาได้นะ สำหรับวันนี้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย